คุณ
ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเป็นภาวะที่ทำให้ผู้ป่วยมีอาการเสียชีวิตได้เฉียบพลันนะครับ ซึ่งการที่เราจะสามารถทำให้ผู้ป่วยกลับมามีชีวิตได้ปกติ คือการที่เราสามารถเข้าไปรักษาได้ทันท่วงที โดยการทำการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน ร่วมกับการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติที่เรียกว่าเครื่อง AED ถ้าเราสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับได้ภายในเวลา 3-5 นาที จะทำให้ผู้ป่วยมีอัตราการกลับมารอดชีวิตได้ปกติสูงมากถึง 70%
การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน หรือการทำ CPR เป็นสิ่งสำคัญที่ประชาชนทุกคนจำเป็นต้องรู้
วันนี้นะคะพวกเราสองคนจะมาสอนเกี่ยวกับการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน หรือการทำ CPR และการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ AED เพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้อย่างถูกต้องนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำการช่วยเหลือผู้ป่วยที่หมดสติ ให้เราประเมินสิ่งแวดล้อมรอบข้างก่อน ว่ามีความปลอดภัยหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น มีสารเคมีรั่วไหลไหม หรือมีไฟฟ้ารั่วหรือเปล่านะคะ
2. ทำการประเมินความรู้สึกตัวของผู้ป่วย โดยการเรียกและใช้มือตบไปที่ไหล่ของผู้ป่วยทั้งสองข้างค่ะ
คุณ
3. ถ้าผู้ป่วยไม่ตอบสนองให้โทรขอความช่วยเหลือไปที่เบอร์ 1669 ขอทีมช่วยเหลือและเครื่อง AED สวัสดีค่ะ พบผู้ป่วยหมดสติที่สนามกีฬากลางมข.ค่ะ ขอทีมช่วยเหลือและเครื่อง AED วลิศลาผู้แจ้งค่ะ เบอร์โทร 080-000-000 ค่ะ หรือบริเวณใกล้เคียงมีเครื่อง AED ให้ผู้ช่วยเหลืออีกหนึ่งคนนำเครื่อง AED มา
4 นะคะ ประเมินการหายใจ ถ้าผู้ป่วยไม่หายใจหรือหายใจเฮือก ให้ทำการ CPR ทันทีค่ะ
โดยตำแหน่งในการกดหน้าอก วัดจากกระดูกกึ่งกลางหน้าอก ตัดกับแนวราวนม ใช้ส้นมือข้างที่ถนัด วางลงไปในตำแหน่งดังกล่าว แขนตึง ตั้งฉากกับตัวผู้ป่วย กางขาเล็กน้อย เปิดส้นเท้า หลักสำคัญในการกดหน้าอกมี 4 อย่างดังนี้นะคะ ข้อ 1 กดลึก 5-6 เซนติเมตร ข้อ 2 กดเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที ถ้านึกไม่ออกให้กดตามจังหวะเพลงคุกกี้เสียงไทย หรือว่าจี่หอยก็ได้นะคะ ข้อ 3 ปล่อยให้หน้าอกมีการคืนตัวโดยกดสุด ปล่อยสุด ให้หัวใจขยายตัวรับเลือดได้อย่างเต็มที่ ข้อ 4 รบกวนการกดให้น้อยที่สุด กดต่อเนื่องนาน 2 นาที จากนั้นประเมินความรู้สึกตัวของผู้ป่วยอีกครั้งค่ะ
คุณ
เมื่อเครื่อง AED มาถึง เปิดเครื่อง
Okay.
ถอดเสื้อผ้าที่ปิดคลุมบริเวณหน้าอกของผู้ป่วยออก
ข้อ 2 แปะแผ่นอิเล็กโทรดตามรูป ข้อ 3 ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วยเมื่อเครื่องกำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจค่ะ
ถอยห่างจากผู้ป่วย กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ
ข้อ 4 เมื่อเครื่องแนะนำให้ทำการช็อก ให้แจ้งทีมผู้ช่วยเหลือว่าฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอยค่ะ จากนั้นกดปุ่มช็อกและทำการกดหน้าอกต่อเนื่องทันที
ทำการกระตุ้นแล้ว
ทำการกดหน้าอกสลับกับการใช้เครื่อง AED จนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึงนะคะ
เห็นไหมคะ การทำ CPR และการใช้เครื่อง AED ไม่ใช่เรื่องยากเลย
ถ้าพวกเราได้เรียนรู้วิธีการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ถูกต้อง
จะสามารถเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากถึง 3 เท่าเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับประชาชนหรือหน่วยงานไหนที่ต้องการให้พวกเราไปสอนการ CPR สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะ
เรามีทีมวิทยากรที่พร้อมจะให้ความรู้และทักษะการทำ CPR ที่ถูกต้องแก่ทุกคนค่ะ CPR คุณก็ทำได้
CPR คุณก็ทำ